แกมีคณะหนึ่ง ก็ ฉันมีคณะหนึ่งสองคณะ แต่ว่าคนอื่นนั้น คณะโนรา อื่นนะ แพ้แก แพ้ ตำใจคณะไหนต้องแพ้แก คราวนี้ ป้าวินเป็นสาวจะไม่ลุกเป็นสาวตั้งโตขึ้นมาตั้งสองคนพี่น้อง ชื่อเสียงดัง ในเมืองนครในจังหวัดนคร แล้วก็ แกก็ดังเมืองตรัง นี่ก็ดังเมืองนคร เลยก็ ว่า ไปหาโนราอะไรก็ได้ที่ประชันกับมโนราเติม ก็เราโตเป็นสาวขึ้นมาดังดังเมืองนคร เลยก็ไปติดต่อ พ่อวัน ไปติดต่อพ่อ บอกว่าให้มาประชันกัน ทีนี้แหละเอากันใหญ่ แข่งกันแหละประชันกัน50 กว่าครั้ง ประชันกับพี่เติม ประชันกัน ผลัดชนะ ประชันกัน50 กว่าครั้ง เลยก็ดังเลยราชก็แพง ตอนนั้นราชแพงถ้าแข่งคู่นี้ ก็ให้ราชเยอะคนก็เยอะ ก็นี่คนมันชอบมัน เลยก็ให้แข่ง ไปที่ไหนเอาหนูวินหนูวาดตุ้งเติมวินวาดประชันกัน คนมันชอบ คนชอบมาก เจ้างานก็ได้เยอะ แล้วก็ให้ราชเพลงด้วยนะประจันกับแก
เงินราชนะคะว่าใครเป็นคนเริ่มในภาคใต้หรืออะไรแล้วก็คิดยัง
พี่เติมแล้วก็ที่เมื่อก่อน โรงมโนรามันก็ทำ ที่พื้นดิน พอพี่เติมดัง ยกพื้นเลย เครื่องเสียงกับพี่เติมก่อนแรก เครื่องเสียง พี่เติมแรก โรง เดินเยอะ พี่เติมแกเก่ง เช่นว่าผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันหรือว่าคนใหญ่คนโตในหมู่บ้านนี้ แกไปให้ว่า ให้ปลูกโรงหนัง สักโรง ได้โรงมโนราสักโรง แล้วก็ให้เปอร์เซ็นต์ 30% ให้เจ้างาน นี่แกได้รวยแกอย่างนี้ เลยแกดีกว่าเขารับ ได้เยอะ ได้ตั้งตัวกับพระมโนราเนี่ยตั้งตัวพี่เติม
แล้วในยุคแรกที่จัดรายการนี้จัดคู่กับใครอะไรอย่างเงี้ยแรกๆ
โอ้ ตอนนั้นปาวินไม่รู้ไม่มียังไม่มี
หนังตะลุงนั้นที่ว่า
โอ้หนังกั้นทองโล แกรับมาเองหนังกั้นแกให้เป็นราชหนังกั้น โนราก็เหมือนกันรักประจันกับแกให้เป็นราช เบอร์เทนนี้แบ่งเจ้างาน ให้เจ้างาน 30% ก็ทำสนามปลูกรูให้ แกเก่งนี่พี่เติมมันแกเก่งมาก แกเก่งเรื่องกลอนสด และก็เวลาหนังสือ ตอนนั้นหนังสือมาดีๆใช่ไหม เมื่อตอนได้กับปาวินแต่งงานแล้ว แกไปหาหนังสือมาทำ แต่งเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนละครเนี่ย ตอนนั้นปาวินพอแต่งงานแล้ว เป็นนางเอกแล้วพี่เติมเป็นพระเอก <laughs> หนูวาดเป็นตลก <laughs> ออกอีแตน <laughs>